อะไรชัดโนอะไร
กลางลานครับเจอกันกลางลานกลางลาน
เฮ้ย
อุ้ยมัน
ทำไมผมมี
กลางเลยวะตัวมันโคตรหนักเลย
ทำไมผมมีสนับมือ ผมมีสนับมือ
เอาออกเอาออก
หยอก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 ไม่มีไม่มี
ขึ้นมาสิครับ ติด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 
นี่เอ
ใครเป็นใครไม่รู้
มา
มาดูครับซุปเปอร์บอลกับตะวันฉายนะครับซุปเปอร์บอลกับตะวันฉายนะครับโอ้โหจังหวะนี้
มาดีครับ อีต่อยต่อยไม่โดนละ
อุ้ยโอ้โห
อีแตกหนึ่ง
เฮ้ย
มาดีครับ
รัวจัด
เฮ้ย
ซุปเปอร์บอลกับตะวันฉายนะครับ
อุ้ยคนโคตรเยอะ
คนจริงเจอกลางสังเวียนครับ
คนเยอะจังวะ มาครับมาครับมาครับห้องเซิร์ฟ 16ห้อง 12เซิร์ฟ16
มาดิมาดิมาดิ
เอ้า
ห้อง12
เกือบปีน
รหัสอะไรนะ 114
114
114 114
ถอดให้หมดนะครับใครจะเข้าสังเวียน
เฮ้ย
เฮ้ย
คนจริง
เป็นยกที่หนึ่งนะครับอีเออีเอ
<laughs>
ไม่โดน
ไม่โดนเหรอ
เฮ้ยไอเปิด
ไม่โดนละ
เพลงในเปิดเพลงในดิสเป็นเพลงมวยได้ไหม
ได้นะ
แค่ทำก็ทำเลยอ่ะ
ทำเลยทำเลย
มีบอท
เดี๋ยว
แบงค์ทำ
อยู่ไม่ใช่เหรอ
พี่เปิดพี่ตาเปิดพี่ตาจะได้คลิปบ้าง
มันจะติดลิขสิทธิ์เอานะ
อีเอ
เออ
อีเออุ้ยเฮดช็อตพี่เอ
เฮ้ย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 
โอ้โห
เฮดช็อตเฮดช็อตไม่
ต่อยไม่โดนเลย
นอกเวทีก็ได้นะพี่ผมเก่งแต่นอกเวทีอะไรเงี้ย
โอ้โห
ผมเก่งกว่านอกเวทีอ่ะ
คนจริงกลางเวทีครับ
ไม่เดินสายไง
โอ้โห หมาหมูหมาหมูมาดิโอ้ยสองตัวตัวเฮียเฮียเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหช่วยดิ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 
เฮ้ย ต่อยอะไรกันลุง
อุ้ย
เฮ้ยผู้ชมผู้คนชมผู้ดูผู้ชมอะไรวะเนี่ย
อุ้ย อะไรอ่ะ
ผู้ดูเหรอ
โดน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 
ผู้ชม
ผู้ชมของขึ้นเหรอ
ผู้ชมหัวกันอีกแล้วผู้ชมหัวกันแล้วเฮียมวยมันจัด
เออ
อืม
ไอ้เหี้ย
ล้มมวย
นักมวยเขาต่อยกันนี่แม่งไอ้พวกนี้มัน
เฮ้ย
มาดิครับ
ทำไมคนเชียร์แม่งหัวร้อน
เฮ้ย
เออ
แทนวะคนเชียร์หัวร้อนแทนวะ
ดูแล้วอินไงเออดูแล้วอิน
คนเชียร์หัวร้อนแทนอ่ะ เอออีจัดเลย
โอ้ยเหี้ยโดนหัว
ข้างบนเหงาเว้ยข้างบนเหงาเว้ยข้างบนเหงาเว้ย
นี่มาดิ มาดิ
เออฮะ
เฮ้ยคนเฮ้ยคนนี้ใครคนนี้ใครอ่ะ
อี
นนท์ชื่อนนท์ชื่อนนท์ก็จะเข้าประเทศเหมือนกันน้องน้องน้องพี่เอง
สวัสดีครับ
หนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาว
น้องพี่น้องพี่น้องพี่
หนึ่งดาว
ชื่ออะไร
หนึ่งดาวคนชื่อบอลเหรอ
อ๋อเฟรม เฟรมเฟรม
เอ็ม
อ๋อ
เฟรมเฟรม
เฟรมเฟรม
เฟรมเฟรมฮัลโหลเฟรม
เฟรมไหน
เฟรมเราไหม
เฟรมเราเหรออ๋อ
ไป
อุ้ยเฮ้ย
ไป
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยล้มอ่ะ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 
เฮ้ยต่อยไม่โดนอ่ะ
มาดิครับ นั่งเหรอนั่งเหรอ
โอ้เฟรมรู้ทันว่ะเฟรมรู้
นั่งเหรอ
เฟรมรู้ทันว่ะเออเฟรมรู้ทันว่ะเฟรมรู้ทันว่ะ
เฮ้ยคนโคตรเยอะเลยคนโคตรเยอะเลยเย็ด
โอ้โหโดนฮุกซ้าย
เฮ้ย หลอยอ่ะ
เฮ้ยใจขึ้นว่ะใจขึ้นว่ะเฮ้ย
เออ
ใจขึ้นว่ะใจขึ้นว่ะลุมดิลุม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 
ใช้ทั้ง ใช้มือเดียวไปอยู่แม้เตะ
พี่เขาจะรุม
ใจขึ้นว่ะ
เรา
แล้วอ่ะ
เฮ้ยใจขึ้นว่ะ
พวกเยอะพวกเยอะเหรอ
เอาดิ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 ลุม
ใช้ทั้งของทั้งเสา
เอาดิเอาดิเออ
หัวแตก
ใช้ของอย่างไปอยู่แม้เตะ
ใจขึ้นใจขึ้นหลังหลังลุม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 
ตะวันจับเป็นจระเข้ ไม่ใช่
เออ
หลังอะไรนี่หลังวะ
ศัตรู
เดี๋ยวเจอจอห์นซีน่า
เออเตะ
เออ ใช้ทั้งศอกทั้งเข่าใส่ใครเอาใครยอมแล้วเตะ
ต่อย
มาดิ
อย่างมั่วเลยตอนนี้
<laughs> อุ้ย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 ใครวะเนี่ยอุ้ย
อี
โอ้ เกิ
โดนลุมเซิง
อืม
น
คนจริงบนเวทีครับ
โอ้ โอ้ย
อ่ะ
พอดีผม พอดีผมเป็นไอ
โอ้เยอะว่ะ
ไปเดียว ฮุกขวาฮุกขวาฮุกขวา ฮุกขวา
นี่ใครวะปะ
ฮุกขวา ฮุกขวา
มีผมคนเดียวนะพี่
อีเน้นต่อยรัวเน้นต่อยรัว
ฮุกขวาเอ้ ย นั่นสายดาราครับผม
ยับซ้ายยับขวา
เดี๋ยวจะรั่ว
มาดิครับ
สายดารา
<laughs> สายดารา <laughs> สายดาราครับผม
จะรั่ว
ขอโทษทีขอโทษ
มาตรงอะ
ฮุกขวาละ
ที
มาตรง
จะรั่วกับสายดารา
ขอโทษที ขอโทษทีขอโทษทีเออ
ตี
ผมคือ
เน้นลุมครับเน้นลุม
ผมรถถัง
หมัด
รถถังฝั่งใต้นะครับ
นัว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 
โอ้โห ต่อยใครไม่โดน
ถังฝั่งใต้รถถัง
นัวนัวนัว
เลย
ฝั่งใต้ ซ้ายอุกกาบาตอุ้ยซ้ายอุกกาบาต
คือเจอฮุกขวา เจอฮุกขวาไปแบงค์ลุม
ลุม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 ตัวเดียวตัวเดียวลุมลุมลุม
เออ
มาเดียดอ้วน
หงายท้องเลยกู
ลุมลุม
ซ้ายอุกกาบาตมาดิซ้ายอุกกาบาต
สายกระบาด
ซ้าย
ให้อุกกาบาต
เวอร์เวอร์เวอร์
เบื่อแล้วนะเบื่อ
ถอยถอย
โอ้โห
แล้ว
ถอยทับถอยทับถอยทับเยอะจัดเธอเยอะจัดรวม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  ตีตีกลางลานเลยมาดิมาดิ
ซ้าย RPG ซ้าย RPG
เอาทีตัวทีตัวทีตัว
ขวา ขวาแอซิด
ปื้อโดน
อู
โดน โดนอุ้ย
ไอ้
โอ้
โดนหมัดฮุก
ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเยอะเยอะ
ฮุกฮุกอีกทีไม่โดนนะ
เยอะเยอะ
วิ่งใส่กันยังกับมวยปั้มอ่ะ
มาดิครับ
นัวจัดอะโคตรนัว
ใช่
นี่โดนลุม
โอ้ใจ
ช้าง
โดนลุม
ขึ้นอะ
กูอยู่ไหน
โดนลุม
ช้างกูอยู่ไหน บังแจ็คช้างกูอยู่ไหนบังแจ็คโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ได้ด้านละหนึ่งได้ละหนึ่ง มาดิครับ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอ้โห
โอ้ยถึกเกิน ถึกเกิน
เอาเวลาหมด
โอ้
นะ
จบแล้ว
นัวนัวครับนัวนัว เที่ยงคืนสองแล้วเที่ยงคืนสองแล้ว
วีบับลีแล้วครับ ยังไงจะต่อเหรอหรือจะพอแล้ว พอแล้วไหมเจ็บคอนะ
เดียว
ผมกับตะวันแดง